ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หมู่บ้าน แม่แมะนะครับ ตำบลแม่นะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ครับเราก็เดินทางมาด้วยรถเช่าครับที่เชียงใหม่ครับ
นี่เรามาพักที่ รีสอร์ทบ้าน Tarnchevee ครับ นะครับ ทางเข้ารีสอร์ทก็จะเป็น ร้านค้าร้านของชำครับ นี่ครับ นี่ครับชื่อบ้าน Tarnchevee ครับ หน้าทางเข้าก็จะเป็น วัด แม่แมะครับ ทรายดำครับตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ครับนี่เส้นทางที่เราขึ้นมา ก็ชันพอสมควรครับ แล้วก็ทางลงก็มีบ้านต้นไม้ครับ ครับเนี่ยทางลงไปครับ ของเราจะอยู่ข้างล่างครับริมธาร ค่าเช่าก็หัวละ850ครับ ต่อคน ข้าวเช้า ข้าวเย็น เบียร์ป๋องเล็ก ช้างป๋องละ50ครับ ครับ ทางที่เดินลงไปก็จะมีผู้คนเดินสวนขึ้นมาที่ลงไปกินกาแฟที่ Tarnchevee ครับ นี่ก็บ้านระเบียงชมจันทร์ครับ ที่พัก เรียงรายติดกันครับ แต่เหตุผลที่เลือก Tarnchevee เพราะว่าติดแม่น้ำครับ หลังติดภูเขา อันนี้ก็บ้าน ไอเลส1ครับ เดินลงไปครับ อันนี้ก็ พี่ๆเขาคนทรายไป ขอไปแป๊บนึงพี่ นี่ครับเราก็จะมา ทางลัด ลงไปดู Tarnchevee ครับ
นะครับ ก็ สวยครับ โอเคดีครับ นี่ครับ ว่าจะรอตอนเย็นๆเข้ามาก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าทางเข้ามันลำบากครับ ก็เดินลงมาครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นครับ นี่ครับ ก็สวยครับ ติด ต้นน้ำ ครับ ข้างล่างมันเป็นลำธารรอบๆครับ ครับ เราจะไปดูห้องพักกันนะครับ ไปแล้วครับ เดินขึ้นไปชั้น2ครับ นี่เราอยู่ ห้อง ชลทีครับ อันดับแรกต้อง ถอดรองเท้าครับวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปครับ นี่ครับ ชลทีครับห้องเราอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ไกลอยู่ครับ ครับ ห้องครับ นี่ครับ ห้องพักก็ สวยงามครับ แต่ห้องนี้ครับไม่มีแอร์นะครับมีแต่พัดลมนะครับ เพราะอากาศเย็น สบายตลอดปีครับ กับ รอบข้างก็ เป็นลำธารครับ ธรรมชาติ ด้านล่างก็สวยงามครับเป็นมุมจิบกาแฟครับ ครับ นี่ก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ของดี อำเภอเชียงดาวครับ ครับแล้วก็เรามาเจอเจ้าอาวาสนะครับตอนนี้กำลังนอนขี้เซาครับ สะกิดไม่ได้ครับเนี่ย ไม่รู้นางเป็นอะไรครับเนี่ยเจ้าอาวาสเป็นแมวตัวเมียนะครับ ครับ นี่ครับวันนี้ก็ชาบูที่ Tarnchevee ครับ ชุดละ499ครับ แต่ต้องสั่งก่อนนะครับถ้ามาแล้วไม่ได้กินครับ
แสงดวงตะวันจางลับลาไป อีกวันมีเพียงฉันกับ